สวัสดีครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างออนไลน์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ครับนี่ครับ อยู่กับเจ้า Honda MSX ครับ ไปมาหลายเจ้าแล้วนะครับ เสียทั้งแบตเสียทั้งแผ่นชาร์จนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับ ไฟไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับมาหาผมทีไรก็ถามแต่ผมผมก็บอกว่ามันต้องเช็คพี่มีเวลาก็เอามาจอดแกก็บอกว่าแกไม่มีรถใช้ผมก็เลยมาบ่อยเข้าต่อเข้า ผมก็เลยไม่ค่อยอยากคุยกับแกนะครับ มาวันนี้ก็เลยบอกว่าช่างดูรถให้หน่อย นะครับ ผมเลยบอกว่าถ้าพี่รีบพี่ไม่ต้องเอามาทำกับผมเลยผมไม่ทำงานรีบผมว่าอย่างนี้ นะครับประมาณนี้ผมก็เลยได้แกก็เลยจอดไว้นั่นแหละคงจะ ถึงที่สุดแล้วแหละ ก็เลยรื้อตรวจเช็คระบบสายไฟมิเตอร์วัดโวลต์ก็อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ไฟก็ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เจอสาเหตุแล้วครับ ดำเมี่ยมเลยครับ เห็นไหม ขดลวดไหมนะครับ ขดลวดไหมนะ สองข้างเลย ผมไม่ได้ยิงนะครับหลายคนติดต่อมาขอทำเครื่องกับผมด่วนผมทำให้ไม่ได้จริงๆครับ เนี่ยครับ มีหลายคันนะครับคนที่เขารออยู่ก็มีนะครับ เนี่ยสองสามคันนะครับพี่เจ้านี้ก็ มาจอดเมื่อวานนะครับ วันนี้โทรมาตามแล้ว ผมบอกให้เอามาวันอาทิตย์แต่มาวันพุธนะครับ ถ้าเย็นนี้ โทรมาอีกผมจะบอกให้เอารถกลับ นะครับเพราะผมเป็นคนตรงๆคือแกทำเครื่องใช่ไหม แล้วก็มีเปลี่ยนบูชแท่นเครื่องบูชหูโช้คแล้วก็มีเปลี่ยนซีลโช้คหน้า แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนถ้วยคอสองวันมันไม่เสร็จหรอกครับ เนี่ยผมจะรื้อให้คืนนี้นะครับ ผมไม่ใช่ว่า ผมพูดจาแบบไม่เอาลูกค้านะ <laughs> คือผมเป็นคนตรงๆนะครับ ถ้ารีบมากจนเกินไปผมก็บอกให้เอากลับประมาณนั้นแหละ บางทีมันก็ต้องมีคิวมีอะไรนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากเบิกเงินมัดจำล่วงหน้า นะครับรถรื้อก่อนค่อยเบิกนะครับ อ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเลอะๆหน่อยเอาผ้ามาปูสักนิดนึง นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการวัดโอห์มด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าหลังจากที่เราประกอบมัดไฟใหม่เข้าไปเนี่ย สตาร์ทแล้วเร่งเครื่องแล้วค่าโอห์มมันจะค่าโวลต์ของแบตเตอรี่จะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาประกอบ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาวัดค่าโอห์มของพันเซอร์ก่อน อันนี้วัดวัด วัดสายไฟหัวท้ายว่ามันจะขาดหรือไม่ขาด นี่นะมิเตอร์ผมใช้ยี่ห้อนี้ ซื้อหลายปีแล้วซื้อเกือบสองพัน ตอนนั้นอะยุคแรกๆอะ ตอนนี้ Lazada จับมาจัดโปรเหลืออันนึงไม่ถึงพันก็มี แล้วแต่ละร้าน อันนี้คือวัดสายไฟหัวท้ายไม่ขาดนะครับประมาณนี้แล้วก็ปรับไป ไปตรงนี้ไม่ใช่ นี่ตรงนี้นะครับ หลายคนอยากรู้ว่าค่าโอห์มของ ค่าโอห์มของพันเซอร์เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะวัดให้ดู นี่ครับ ร้อยยี่สิบ นะครับร้อยยี่สิบโอห์ม ร้อยยี่สิบสอง จุดสาม นะครับอันนี้คือ ผ่านการใช้งานมาแสนกว่าโลแล้วนะครับสำหรับ MSX คันนี้เคยเคยทำเครื่องกับผมไปแล้วเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ ที่ไอเนี่ยครับที่วาล์วแตกอะ วาล์ววาล์ว ใบวาล์วบิน คันนี้แหละ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ไอ้เลขท้ายมันวิ่งขึ้นวิ่งลงช่างมัน เราเอาหนึ่งสองสามตัวหน้าเนี่ยร้อยยี่สิบสอง จุดสี่จุดสามปะปนกันไปนะครับประมาณนี้อันนี้คือผ่านการใช้งานมาเป็นแสนโลแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดของใหม่ครับ แกะกล่องเลยนะครับ นี่ MSX รุ่นเก่านะครับรหัสนี้นะครับ เค ยี่สิบหก นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับมันจะมีเก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์สองถ้าเป็นเก้าศูนย์สองเนี่ยน่าจะเป็นรุ่น แอล อี ดี นะครับ ต่างกันแค่เลขสองตัวนี้ก็ใช้ร่วมกันไม่ได้เด้อ นะครับอ่าเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ของใหม่มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ใหม่แกะกล่องอย่างเงี้ย ซื้อร้านทอมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดสั่งซื้อได้นะครับผู้สนับสนุนรายการผมเอง นะครับตอนนี้ก็มีแอดมินเข้ามาทำงานแล้ว นะครับ นี่ครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสามจุดห้านะครับ อ่าแล้วสับขั้วดูสิ มันมีขั้วบวกขั้วลบไหมมันเท่ากันไหม ร้อยยี่สิบสามจุดหกนะครับไม่หนีกัน นะครับวัดขั้วไหนก็ได้ นะครับก็ไม่เก่งมากนะงานระบบไฟเนี่ย งานถนัดของผมคือซ่อมเครื่องนะครับ นี่ ร้อยยี่สิบสองจุดห้า ยังไงก็แล้วแต่ครับนี่ นี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เมื่อวานเจอ เจอร้อยสิบไอรุ่นพี่คันหนึ่งมันตกไปร้อยสี่สิบกว่ามันน่าจะไม่ปกตินะ ไปเดี๋ยวเราประกอบกัน ใส่ของใหม่ สไตล์การทำงานของผมผมก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกครับงานเร่งๆรีบๆทำอยู่ แต่มันต้องขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็โอกาสด้วย ผม เป็นคนตรงๆพูดจาโผงผางแต่รับรองว่าจริงใจครับ ใส่เข้าไป แป๊บเดียวรู้เรื่องครับ น็อตล็อกมัดไฟมีสามตัวนะครับ น็อตล็อกพันเซอร์มีตัวเดียว มัดมัดไฟตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณพันต้นๆครับ ไม่น่าจะเกินพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่รวมค่าประเก็นจานไฟนะครับ แล้วก็ค่าแรงติดตั้ง นะครับประมาณน่าจะไม่เกินพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรอก แต่ผมคิดค่าแรงต่างหากนะ สิบสองนิวตันครับ ไม่สุภาพขอโทษนะครับ สองนิวตัน ค่าแรงก็ประมาณสองร้อย ห้าสิบไม่เกินสามร้อยครับค่าตรวจเช็คแล้วก็ค่ารถไปซื้อไปกลับก็เป็นร้อยแล้ว ถ้าจะซื้อเปลี่ยนเองที่บ้านก็ต้องมั่นใจ <laughs> นะครับว่าตัวไหนมันเสีย ถ้ามีมิเตอร์วัดไฟมันก็ไม่ยาก เดี๋ยวใส่ประเก็นแล้ว จับขูดประเก็นเก่าออกหน่อยมัน เอาครับ มาประกอบ เกณฑ์จานไฟรุ่นนี้ก็ใช้กับเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่าได้นะครับ MSX ตัวเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ใส่บูทตัวนี้ไว้สองตัว ก็สตาร์ทเช็คระบบไฟได้เลย มันไม่มีอะไรมากมายแล้วเนี่ย ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับได้เลย แล้วก็บูทเฟืองสตงสตาร์ทเฟืองสะพานเราไม่ได้ออก น็อตสั้นสองตัวจะอยู่ตรงนี้ นะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งอยู่จังหวัดขอนแก่น บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละ แกเอาน็อตยาวอ่ะ ไปใส่ข้างบนแล้วแกไปขันชนยังไงไม่รู้แท้งแตกเลย ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ หรือว่าแกอาจจะเป็นมือใหม่นี่แหละ แกก็ถามผมว่าพี่แก้สถานการณ์ยังไงก็ มันก็ต้องคุยกับลูกค้าครับผมว่า อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่า เราทำผิด พลาด ก็ชดใช้ให้เขาไปนะครับ ไม่เปลี่ยนให้เขาใหม่ก็ต้องส่งซ่อมส่งเชื่อมครับ เชื่อมแล้วก็ปาดหน้าใหม่ เนี่ย เป็นช่างมือใหม่มือเก่ามือใหม่ ก็ต้องจำว่าน็อตสั้นน็อตยาวมันอยู่ตรงไหน สำหรับคนที่มือใหม่นะครับแล้วก็กำลังเรียนอยู่ศึกษาอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้ คนที่เป็นช่างอยู่แล้วไม่ยุ่งครับต่างคนต่างอยู่ ให้เกียรติซึ่งกันและกันอาชีพเดียวกัน ไขอยู่ที่สิบเอ็ดนิวตัน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาคลิกนะครับว่านี่ สายสีน้ำเงินเนี่ย สายสีน้ำเงิน น้ำเงินเหลืองกับสีเขียวเนี่ยเป็นสายเกา นะครับสี สีขาวเหลืองแล้วก็เหลือง สีขาวเหลือง นะครับแล้วก็ขาวล้วนนะครับเดี๋ยวเช็คดูว่าไฟมันขึ้นกี่เส้น นะครับจะได้ตอบคำถามให้พี่ๆหลายๆคนมันคาใจอยู่นะครับสรุปมันขึ้นสีเหลืองหรือมันมันขึ้นสีขาวนะครับ เหลืองขาวหรือขาวล้วนนะครับมันขึ้นกี่เส้น เดี๋ยวได้รู้เรื่องกัน รอแป๊บ ตามเลย ตามแล้วนะ ขึ้นสีขาวนะครับดูว่าขาวเหลืองมันจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับขาวเหลืองไม่ขึ้นนะครับ ขอย้ำนะครับ MSX กับปาวานนะครับ มันจะมีสายไฟอยู่เส้นสองเส้นนะครับเหลืองขาว นะครับแล้วก็ขาวล้วนนะครับไฟสีเหลืองขาว จะไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นเลย นี่ เราเขี่ยลงกาวจะไม่มีเลยนะครับมันจะขึ้นสีขาวเส้นเดียว นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปวัดดูว่าโวลต์มันขึ้นไหม ถ้าเราปรับ ดี ซี มันจะไม่ขึ้นนะครับ ปรับเป็น ดี ซี มันจะไม่ขึ้นต้องปรับเป็น เอ ซี ขั้วไม่ชนกัน เนี่ยครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่เปลี่ยนมัดไฟใหม่ นะครับนี่ยังไม่ได้เร่งนะ ถ้าเร่งมันก็คงจะขึ้นเยอะกว่านี้อีกนะครับ มาเดี๋ยวเราไปวัดค่าโอห์มของพันเอ้ยไปวัดค่าโวลต์ของ แผ่นชาร์จกัน ว่ามันอยู่เอ้ยวัด ไม่ใช่เลย วัดดูว่ารถมันชาร์จไฟยัง ขาตั้งก็ไม่ค่อยจะสบาย แผ่นชาร์จไม่ร้อนเอาซะเลยโอ้ เสียสองอย่างนี่ซวยเลยนะเนี่ย แผ่นชาร์จตัวเก่ามันไม่เสียแล้วเขาไปถอดทิ้งไหนเนาะแบบนี้ สวยนะครับ ไฟมันขึ้นมาจากสายสีขาวอยู่ข้างล่าง มันขึ้นมาจากตูดแผ่นมันเข้ามารอที่ตูดแผ่นชาร์จแล้วครับ เนี่ยครับ ไฟมันเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับแต่มันไม่ยอมชาร์จเข้าแบตเตอรี่เลย นะครับเดี๋ยวต้องโทรหาเจ้าของรถให้เอาแผ่นชาร์จตัวเก่ามาใส่ก่อน นะครับไม่รู้เขาเก็บไว้หรือเปล่า แป๊บนึงครับกำลังติดต่อหาเจ้าของรถอยู่ ถ้าไม่รับผมก็คงต้องกัดฟันไปซื้อของใหม่มาเลย ครับถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมก็มีงานอื่นที่รออยู่ ของมันไม่เสียก็ไปเปลี่ยนออกพอไปเปลี่ยนของใหม่มามันใช้งานไม่ได้ครับ ระระบบแผ่นชาร์จนี่ถ้าไม่จำเป็นอย่าได้ซื้อของเทียมใส่โดยเด็ดขาดนะครับ เอาเป็นว่าติดต่อเจ้าของรถได้หรือว่า ได้แผ่นชาร์จตัวเก่าของ รถคันนี้มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ อ๋อครับผม นี่ลูกค้าเอาแผ่นชาร์จมาให้แล้ว นะครับติดต่อลูกค้าลูกค้ารับสายแล้วครับลูกค้าเอาแผ่นชาร์จมาให้แล้ว เนี่ย ตัวที่มันถูกเปลี่ยนออกนะครับ ตัวนี้ถ้าถอด ขั้วแบตเนี่ยรถดับเลยนะครับ นี่พี่แกยังเก็บกล่องมันไว้นะมันเป็นของเทียมนะครับ นี่ Honda ปลอม Honda ก๊อปจะเป็นอย่างนี้นะครับ แผ่นชาร์จ MSX แท้ นะครับ จะไม่ใช่กับ เค วาย แซด นะครับ เค วาย แซด มันมีหลายละมันมีหลายรุ่นนะ มัน เค วาย แซด นี่มันเป็นรหัสของปาวาน นะครับปาวานมันจะมีอยู่สามรุ่นก่อนที่จะไปเป็นรุ่น แอล อี ดี อ่ะแผ่นชาร์จมันจะใช้ร่วมกันได้ หลายรุ่นมาก <laughs> นะครับ นี่ผมจดไว้อยู่ หก หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับ เค วี บี นะครับปาวานเก่ากับชิคไอนะครับ ปาวานรุ่นแรกกับชิคไอ นะครับใช้แผ่นชาร์จตัวเดียวกันนะครับนี่ MSX นะครับ รหัสแผ่นชาร์จของตรงรุ่นของเขาคือหนึ่ง เอ้ยรหัสแผ่นชาร์จ MSX นะครับ ไปดูจาก part Honda มาให้เลยเนี่ย สามหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับ เค ยี่สิบหก นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ดับก่อนครับเพื่อความปลอดภัย สรุปมันไม่ได้ <laughs> สาเหตุที่มันไม่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากแผ่นชาร์จนะครับ เกิดจากมัดไฟ นะครับถ้ารถมันชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เนี่ยแผ่นชาร์จมันจะร้อนทันทีเลยอันนี้มันไม่ร้อน สองร้อยสี่สิบนี่ เขาซื้อมาราคาสองร้อยสี่สิบ ของเทียม ของแท้ตัวละพันกว่าบาท
ล้อไม่โบกรถเลยรถติดชิบหายแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นคนดี
เป็นหลุมอย่างเงี้ย
ไม่อยากเป็นคนดี นี่ครับเสร็จเรียบร้อยสตาร์ททิ้งไว้สักพักเดี๋ยวมันก็ร้อน พอมันชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้วของแท้ติดรถ ทรงมันอาจจะเหมือนปลาวาฬนะครับ แต่มันอาจจะแตกต่างกันที่นี่ครับ นี่ปลั๊กมันเหมือนกันก็จริงนะครับ นี่มันอาจจะแตกต่างกันที่ไฟเข้าไฟออกนะครับ ไฟเข้าไฟออกอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ไฟเข้าไฟออกอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับพอดีมีปลาวาฬอยู่คันหนึ่งหรือเดี๋ยวจะพาไปดู ว่าปลั๊กไฟเข้าไฟออกมันตรงกันไหมนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูคันนี้ คันนี้รอซ่อมอยู่นี่ นี่ครับ รูปทรงมันอาจจะเหมือนกันนะครับนี่มันอาจจะตำแหน่งไฟเข้าไฟออกอาจจะไม่เหมือนกัน ครับรูปทรงปลั๊กคล้ายกันนะครับไฟเข้าไฟออกอาจจะคล้ายกัน แต่ ไอเนี่ยครับ ไอ ซี พวก ไอ ซี พวกแผงอิเล็กทรอนิกส์ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันอาจจะรับกันไม่ได้นะครับ แต่ปลั๊กไฟมันอาจจะเหมือนกันเนี่ยจริงเนี่ยสีสีสีเขียวอยู่ ฝั่งขวาตัวล่างสีเหลืองอยู่ฝั่งเอ้ยสีเหลืองนี่นี่นี่มันจะมีอยู่ เห็นไหมไม่ยุ่งหรอกเดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะ ว่าเราสับอะไรไม่ไม่ยุ่งครับแค่ให้ดูสีเฉยๆนะ นะครับประมาณนี้ นี่ครับ นี่ก็อาจดูแล้วอาจจะใช้ร่วมกันได้ก็จริงแหละ นะครับนี่เริ่มร้อนแล้ว นี่ครับเริ่มร้อนแล้วนี่อาจจะดูแล้วเหมือนอาจจะใช้ร่วมกันได้ นะครับแต่ผมก็พยายาม ตรงรุ่นแล้วก็ตรงรหัสนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มันเกิดความเสี่ยง นะครับ ผมไม่มีคนจับให้ไหมทำไงวะ สิบสองจุดเจ็ด เดี๋ยวลองเร่งดู นี่ครับ ถึงมันจะไม่ถึงสิบสี่แต่มันก็ยังชาร์จนะครับ ถึงมันจะไม่ถึงสิบสี่แต่มันก็ยังชาร์จอยู่ ของเก่ามันไม่ชาร์จเลยเนี่ย มันอยู่ที่สิบสองจุดห้าเนี่ย อย่างน้อยๆเราเร่งมันก็ยังมันก็ยังได้อยู่ เห็นไหม นะครับ ใช้ได้ครับ ถึงมันจะไม่ถึงสิบสี่แต่มันก็ยังชาร์จไฟอยู่นะครับ ถึงจะไม่ถึงสิบสี่แต่ก็ยังชาร์จไฟนะครับ เนี่ยเริ่มร้อนแล้ว นะครับ ถอดขั้วแบตออกรถไม่ดับแปลว่าใช้ได้นะครับ ถอดขั้วบวกเลย นี่เห็นไหม นะครับ รถที่ชาร์จไฟนะครับ รถที่แผ่นชาร์จดี ขดลวดดีมัดไฟดีนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่รถต้องไม่ดับนะครับ อันที่ของเทียมลูกค้าซื้อมาใส่ ดับนะครับ ถอดขั้วแบตรถดับเลย ก็ประมาณนี้ นำมาฝาก แค่นี้พอนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ ก็ หวังว่าจะเป็นองค์ความรู้ให้พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ไม่น้อยก็มากสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการเช็คระบบไฟ นะครับดูว่าไฟขึ้นไม่ขึ้นไฟชาร์จไม่ชาร์จนะครับก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม